สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ เบิดชัยบอนสีก็จะมาแนะนำ สังเกตนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สังเกตดูว่าบอนสี ต้นไหนนะครับ ที่เราควรเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็นบอนสีแบบไหนนะครับ เราจะดูยังไงสังเกตยังไงนะครับ ว่าเราควรเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มะขวานต้นนี้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะยกให้ดู นี่ครับมะขวานต้นนี้นะครับ มะขวานรังสรรค์ เรารู้ได้ไงว่าควรเปลี่ยนกระถาง นี่ เพื่อนพี่ๆดูครับ ต้องออกมาข้างนอก นี่ อันนี้คือรากเขาโผล่นะครับ ถ้ารากเขาโผล่แล้ว เนี่ยครับ เห็นไหมครับ รากเขาโผล่อย่างเงี้ยแสดงว่า ดินในกระถางเขาอาหารไม่ค่อยเพียงพอสำหรับเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้องไปเปลี่ยนกระถางเลยแล้วกันนะครับ นี่มาจ้ะทุกคนเรามาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ เนี่ย สังเกตดูว่า มันจะมีแค่3ใบนะครับ เนี่ย มีแค่3ใบใบโตๆมาก หลอดใหม่ไม่มีเลยนะครับ นี่ครับเขาเจริญเติบโตช้านะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้เปลี่ยนกระถาง อาหารเขาหมด <laughs> อาหารเขาหมด ก็เลยเติบโตช้า เดี๋ยวผมจะจัด โอ้โอ้กล้องจะล้ม เดี๋ยวผมจะจัดนี่ครับ กระถางกี่นิ้วเนี่ย8 นิ้ว กระถาง8 นิ้วเลยนะครับ เดี๋ยวเอาปุ๋ยออสโมคอสก่อน นี่ครับออสโมคอส ใส่เยอะนะครับ ต้นใหญ่ก็ 3-4 เมตรนะครับ 3-4 เมตรพอ แล้วก็สตาร์เกิลจีนะครับ ใส่รองก้นหลุมเผื่อมี เชื้อราหรือแมลงที่เขาวางไข่อยู่ในดินนะครับ ป้องกันไม่ให้เขาฟักตัวขึ้นมากินรากบอนสีของเรา นี่เสร็จแล้วก็ นี่ครับ คว่ำกระถางนะครับ เอามือเจ๊แตะเนี่ย นี่ดูสิครับ เพื่อนๆพี่ๆรากเขาแบบเดินดีมากนะครับ เราจะปลูกเขา กลบดินลงไป อันนี้เป็นดินใบก้ามปูล้วนๆเลยนะครับ นะครับ ดูครับยังมีกิ่งใบก้ามปูอยู่ แล้วท่านผู้ชมก็ดูครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดู นู่นครับ ขุดอย่างเดียวนะครับ ดูครับท่านผู้ชม <laughs> เพื่อนๆพี่ๆครับ ดูครับตั้งหน้าตั้งตาขุดนะครับ เดี๋ยวผมจะจ้างเขาไปเป็นอาชีพขุด บ่อน้ำบาดาลแล้วนะครับ มาเรามาเปลี่ยนกระถางกันต่อครับ คั่นโฆษณานานแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนกระถางแล้วน้องก็จะโตไวนะครับ โตวันโตคืนเลยแหละครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย มัคควานรังสรรค์ต้นโตๆของเรา นะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ คนไหนที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยครับ คนไหนที่ยังไม่รู้ก็ ลองทำตามได้นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆของผมก็เอามาจาก YouTube นี่แหละครับ <laughs> ง่ายๆนะครับ บอกกันตรงๆนะครับ ผมก็ดู YouTube นี่นะครับ แล้วก็เอามาลองทำดูแต่ก็ได้ผลจริงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เบิดชัยบอนสีลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ